แต่หนูไม่อยากปฏิเสธเลย จริง แต่บางทีอึมันจะแตก อึมันแบบอึมันจะออก คน หนูก็ต้องรีบเข้าก่อนอะไรเงี้ยแล้วบางทีอะการเข้าห้องน้ำของเราอะบางทีห้องน้ำมันไกลใช่ปะหนูวิ่งไปเข้าห้องน้ำเนี่ย หนูต้องดูไลฟ์สดไปด้วยนะ ต้องเผื่อการ delay ของไลฟ์สดด้วยนะว่าเฮ้ยมันถึงฉากนี้แล้วเราต้องรีบ รีบออกรีบไปรีบวิ่งแบบบางทีเราบอกว่า หนูขอไปแต่งตัวก่อนนะคะบางที เวลามันหมิ่นเหม่จริงๆนะพี่ๆแม่ๆมันจริงๆนะหนูถึงโรงลิเกก็ดึกใช่ปะ โอ้มัน จริง บางทีหนูไม่ได้อยากปฏิเสธใครหรอกแต่คือมันปวดฉี่ ปวดฉี่มันจะแตกคือบางทีอึมันก็จะออกไงทุกคน <laughs> เข้าใจไหม ใช่บางทีห้องน้ำไกล ตอนนั้นปวดอึตลอดใช่คือหนูอะเป็นคนที่เหมือน ลำไส้มันพอกินปุ๊บเนี่ย มื้อแรกเนี่ย หนูต้องปวดอึ แล้วพอมีการเคลื่อนไหวของร่างกายไปสักพักหนึ่งเนี่ยถ้ามีอะไรเข้าไป ใส่แล้ว <laughs> เราก็ปวดอึอีกไง ใช่ครับแม่ ใช่ครับแม่มัน <laughs> หนูพูดจริงนะหนูไม่ได้พูดเล่นหนูไม่ได้แกล้งนะ ต่อ <laughs> ใช่ค่ะบางทีหนูวิ่งนะไม่ได้ว่าอยากจะแบบอะไรเลยมันจะออกจริง <laughs> มันจะออกจริง <laughs> ใช่ค่ะสระบุรี อ่าฮะ ตุ้งได้นะคะพี่ๆเดี๋ยวหนูปักหมุด คืออันนี้หนูแขวนไว้ให้นะอันนี้คือตุ้งของหนู ไม่ต้องตุ้งกันมาเยอะทุกคนเกรงใจ support 23กัน นี่แต่อันนี้หนูปักหมุดให้ของ คุณไบรท์ โอ้ยนะไม่ได้อยากแบบ <laughs> ที่หนูปักหมุดไว้ให้เลยครับ นี่นี่นี่อันนี้ ใช่ยิ่งแบบมันยิ่งขนลุกขนชันนะทุกคนทรมานนะแบบนั้นอะขาอ่อนเลยอะ เจ๊งมันขาอ่อนเลยอะ ขอบคุณครับแม่หมู